พูดน่ะกุ๊กมันนะ
ไปย่างน้ำไปหาเพิ่นไป
ไปตัว
ครับ ผมจับได้เลย
เอาพ่อมาช่วยกันนะพ่อ พ่อสั่น
จับได้เลย
ใช่ครับ
มึงนี่เปียง
ว้าว
โอเคครับ
ครับผม
ซึ่งก็แล้วดอก ว่ายามคืนบ่เห็นหยังว่า
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาไต่อึ่งกับพ่อใหญ่ปอม ฝนตกบักแฮงวังเว็น
ครับครับมาแล้วเด้อครับว่า มันก็จะบ่เห็นเท่าใดเพราะว่ามันมืดครับยามคืนเด้อ
เออยามคืน
มื้ออื่นเช้าจึงเบิ่งกันไหมว่าผมสิได้ส่ำใดไปพี่น้องไปนำกันไป ฝนตกบักใหญ่บักเขือเด้อตอนนี้ ไปนำมื้อนี้ล่ะ นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเปิดไฟตรงนี้ นี่ โอ้
เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ อึ่งเผาตัวนี้ นี่ครับ ได้แล้วอึ่งเผาโอ้อึ่งแม่ซ้ำ โอ้ยกินน้ำกันได้พี่น้องเลยอุ่นตัวนึงอีกอ่ะ โอ้ตัวนึงอีกอ่ะนี่ เนี่ย โอ้เคยถุง
ผู้มานำก็บ่เห็นหุงดอกพี่น้อง
นี่ตัวนึงอีกอ่ะ นั่น ได้อีกแล้ว
<laughs> ผู้มาถือกล้องก็บ่เห็นหุงจ้อย
เปิดถุงเปิดถุง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ก็ สิแล้วพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันแล้วมื้อนี้โดนๆยังได้กินเทื่อนึงนี่
เอาเปิดเอาเปิดเอา
ไป ไหมไปกัน
มันจะมาไต่ออกเป็นยังไง
บ่
เอาย้อมปากไว้นำ
กำไว้เยอะ
<laughs> แต่ว่าเป็นจั่งใดบ่ถือกล้องก็ได้ฟังนำเด้อ
นี่ละมันป้ามาพี่ มันบ่มีน้ำมันเอาง่ายๆดอก จับตาอย่างเดียว สิขึ้นมานั่งตาเหลี่ยมแบบนี้บ่ดอก เยอะ นี่พ่ออีกแล้ว ก็แรงผมอย่างนี้
ได้บ่น้อบัดคือแล่นเข้าพุ่มไม้จั่งซั้น ได้บ่
ลงหูลงหู
นั่นแหม
ลงหู นี่ ได้อีกแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ ได้อีกแล้ว มันขึ้นบ่ทันได้พ้นหู
กันน่ะกันน่ะส่องเบิ่งหม้องนี้กันน่ะคือยังคือๆ
บ่แม่น คันเห็นนี่เห็นตาโลด นั่งเขามองไว้เจ้ากบเอื้อนอึ้งเผานี่ บ่ง่ายดอก เบิ่งตาเอา
บ่เห็นหงยาง ตะๆๆ
บ่ได้ใส่เร็วดอกย่างแต่ซ่าเอา นั่นนั่งเขามองอยู่ พออีกแล้ว อึ่งเผาอึ่งเผา
เดี๋ยว
อึ่งเผาพี่น้องเอ้ยแต่มันแต่ว่าโอ๊ย
โอ้เต้นแล้วเต้นแล้ว
เห็นล่ะ
นั่นน่ะ
นี่ นั่นพี่น้องอึ่งเผาเด้บัดนี้นี่ เพิ่นฮ้องโตโตโตเอาได้อีกแล้ว <laughs> เอาเราหลงกันก็ไปรถเด้อครับบัดนี้เบิ่งกองกันรถเบิ่งเช้า ผมก็ไปรถผู้ใดสิหมานก็กัน
บ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มันมืด
ซองมึงซะกัน ก็วาดว่าอะไรยามขึ้นเนาะ บนตัวนึงอีกอ่ะ มาอีกแล้วเนาะเบิ่ง
โอ้มันเป็นขาวๆจั่งซั้นติ
โอ้อึ่งเผาอีกแล้ว
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ตัวบักใหญ่เลยบัดตัวนี้
ตัวเมียสิดิ นี่ล่ะเขาเจ้าขายโลบัก200-300แบบนี้ครับนี่ นี่
เออ
นั่น
ตีเลย
<laughs> พูดเพิ่นเบ่งขึ้นน่ะ
เราหยอกเล่นนี่พ่อปอมหยอกเล่น
โอ้
อืม
แต่มันบ่พี่น้อง
โอ้บักรถบ่มาทางนี้เนาะ
คนบ่จับนี่ตัวนึงอีกอ่ะ ปล่อยอีกแล้ว นี่
อืม
โอ้ อึ่งเผาอีกแล้ว พูดล่ะ ได้แต่อึ่งเผาเลย โอ้ย แต่มันเถอะเนาะบ่า ต้องเบิ่งซ่าๆใจเย็นๆนี่ เพราะว่า
บ่ต้องย่างเร็ว
เขาจับตาอย่างเดียวดิ เพิ่นสินั่งอยู่ใต้พุ่มไม้ พุ่มไม้พุ่มหยังดอก
อะ นี่ล่ะพี่ น้องไปไต่กับพ่อใหญ่ปอมก็มาฮอดได้พุ่นน่ะอึ่ง โอ้ยได้หลายคัก
ได้แล้วได้แล้วพุ่นน่ะ อึ่งเผาก็ได้อึ่งลายก็ได้ครับ ได้อยู่ได้กินคักๆบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮือสิต้มไทโยเลยนี่
ต้มเยอะๆ
อะ
มื้ออื่นยังว่ากันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดกินก็จั่งค่อยเบิ่งมื้ออื่น
อื่นพุ่นล่ะครับ ฮอดยามสิเฮ็ดกินพุ่นล่ะครับ ต้มเลยครับต้มอึ่งนี่ อึ่งไต่มื้อคืนนี่ล่ะ
แต่น้ำมื้อคืน
นี่แต่อึ่งเผาเลยครับ อึ่งเผางู
เอา
ห้องโอดเอียดโอดเอียด
เบิดเท่านี้ติ
บ่
เอ้ย
เบิดตัวนี้ยังได้เดียวมื้อนึงอ่ะ ไต่มื้อคืนนี่ล่ะพี่น้องก็บ่ได้เห็นน้ำคักปานใดเพราะว่ามันยามคืนเปียกครับ อันนี้มันอึ่งลาย อึ่งลายครับอึ่งลายหมู่นี่
เอาอึ่งบ่คือกัน
บ่เด้อึ่งมันมีหลายชนิดนี่อึ่งเผานี่อึ่งใหญ่อึ่งเผาหมูห้องโอดเอียดโอดเอียดนี่ ว่าซั่นว่าซี่เด้อครับพี่น้องเอ้ยต้มหมดนั่นล่ะ
อันนี้ใส่หยังแหน่ล่ะน้อในหม้อ
ใส่อันใบขามใส่ตะไคร้ ใส่พริกใส่เกลือแล้วล่ะครับมื้อนี้มันจะสิต้มเป็นโตนี่ล่ะครับ นี่ล่ะต้มหมดนี่แหละครับ ได้20โต ตะอึ่งเผา ต้มเลยพี่น้อง ต้มไทโยแล้ว แต่ว่าใช้เวลาโดนเติบอยู่ดิ เพราะว่า อึ่งมื้อนี้นี่มันปีนึงยังออกทีนึงมันดูแข็งครับต้องโดนเติบอยู่เปี้ยมันครับ เดี๋ยวต้องถามมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มแล้วก็สิเอาขึ้นไปกินอยู่สวนอยู่หม้องเฮ็ดเถียงนาพู้นล่ะพี่น้อง ไปพู้นมันเฮ็ดยากลำบากบ่ทันได้มีหยัง เลยกินอยู่บ้านก่อนจั่งสิเอาขึ้นไปกินอยู่พู้น
ใช้เวลาโดนเติบอยู่ต้มก็ได้ ใส่แต่น้ำปลากับเกลือไปก่อน ครับผมมื้อนี้ก็สุกแล้วนี่ครับมื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวอยู่บ้านนี่ครับว่าได้ขึ้นไปดงไปทาต้มก็ต้มแล้วแล้วล่ะ ต้มอึ่งไทโย
ต้มอึ่งไชโย โอ้เป็นตาแซ่บบักคักเลยพี่น้องตักขึ้นมา
พูด นี่ตะอึ่งเลยพุ่นน่ะ ได้20ตัวต้มหมดเลย
มาเด้อสุคนสุคน ถ้าไปกินข้าวนำกันอยู่สวนพุ่นล่ะสิขึ้นไปเบิ่งเขาเจ้ามาตั้งเสา
มาครับมา อยากครับ พุ่นละ บ่ทันได้กินดอกผมก็ได้ไปขึ้นไปกินพร้อมกันบ่ล่ะครับพี่น้อง ว่าอยู่กับเที่ย มาครับพี่น้องสุภูสุคนครับผมมานี่เมื่อคืนนี่ก็ไปไต่อึ่งครับผม มาประมาณจะ5-6 ทุ่มแล้วโอ้เมื่อยว่าไปไต่กบ ก็บ่เลยบ่ไปอีกดอก <laughs> ได้แต่อึ่งเขากินอึ่งมื้อแลงยังไปไต่ไม่ก็ได้หรอกครับเพราะว่ามื้อแลงนี่อึ่งแห้งก็ตัวคือเก่า มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่ง ดงเบิ่งสวนว่าหมองทำที่ถิ่นฐานมันเกิดของเฮานี่ล่ะบัดนี้ว่านัดกันกับ พวกสั่งเขาเจ้าประธานเห็นสอดมาอยู่ ผมถ่าจังว่า สิ3 โมงแล้วไหมครับ ผมก็เลยต้องกินข้าวก่อนนี่บัดนี้ผมบ่ได้ถ่าเด้บัดนี้ มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับบัดนี้
ได้หยังกินน้อมื้อนี้ ต้มอึ่งมาแต่บ้านเอามากินอยู่สวน
ต้มอึ่งเลยครับต้มอึ่งไทยโยเลย เออ ให้กินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ออกง่ายเด้เพิ่นนี่ครับถ้าคนบ่เก่งก็บ่ได้ซ้ำ เพราะว่า เพิ่นนี่นี่ ปีหนึ่งสิออกเทื่อนึง นี่ครับตัวจังซี่นี่ เขาเอิ้นว่า อึ่งเผาอึ่งเผาอึ่งไข่อึ่งตัวแม่
ไข่คือแมงเม่าเหรออยู่ในท้อง
ไข่ นี่แหละครับ โอ้ไทยโยโฮยิว มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันเด้อบัดนี้ มา กับแม่ท้องนี่ล่ะบัดถาหมูสางเขาเจ้าอยู่กระต้มมะเฟืออยู่ หมูสางท่านมาผมก็ต้องกินข้าวก่อนล่ะมันสวยหรือไหมครับ มาพี่น้องมาคำว่า ไต่กบไต่อึ่งมื้อนี้ก็ เมื่อคืนนี่พี่น้องก็สิเบิ่งว่าบ่เห็นชัดปานใด แต่ว่าฮอดยามมื้อเช้าก็ถ่ายอิหยังให้เบิ่งอยู่ ก็คือว่ามื้อวานนี่ฝนตกคักตกแน่โพด มื้อนี้เอิ้นมากินข้าวกินน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับบ่ได้ว่าคนไกลคนไกล เลือดเอ้ยมากินข้าวกินน้ำน้ำพ่อเด้อเลือดเอ้ย โยฮันเฮาก็คือกันมากินข้าวกินน้ำสิกินเป็นบ่เนาะโยฮันกับจองฮันนี่กินต้มอึ่งนี่เนาะ ว่า ไอ้ตู้คนอเมริกาเด้อครับเด้อมากินข้าวนำกันกินต้มอึ่งก็คือสิกินเป็นนั่นดอก ขอโทษแม่ท้องไหลมื้อนั้นครับหรือว่า
สู่ผู้สู่คนล่ะค่ะเอ่ยชื่อบ่สู่คนก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อเพราะว่า <chuckles>
ทุกคนนะครับ มาครับมากินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ต้มอึ่ง
FC ทุกคนพี่น้องทุกคนก็มากินข้าวกินน้ำนำกัน
ต้มอึ่งกับ แจ่ว จักสิมีหยังอีกผมก็บ่ฮู้กันว่าจักมันเพิ่นได้อิหยังมาแน่ดอกนี่คือมันนั่น ทุบหน่อไม้คือจังไดล่ะแต่ว่าผมบ่กินดอกผมว่ากินข้าวต้มอึ่งล่ะครับมื้อนี้ ก็มื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะว่าแฟนคลับของเฮาเด้อครับเด้อ หรือว่าบ่ได้ว่าไกลว่าไกลเพิ่นกินข้าวกินน้ำกัน
กินอึ่งให้เพิ่นเบิ่งอะนะซดน้ำเพิ่นเบิ่งอะนะ
ครับ เมื่อเสียบ่ได้ล่ะอึ่งก็ได้ ป๊าด เหี้ยครับต้มไทโยเลย อึ่งไทโย นี่ครับ ไข่เต็มท้องเลยเห็นมั้ครับ นี่ส่องหากันซื้ออ้อมบ้านอยู่ ก็ยังบ่ได้ มาครับมา อึ่งมีหลายชนิดที่บ่มันอึ่งมันจะมีอึ่งยางอึ่งลายอึ่งเผา มีสามที่กินนี่ครับ
ชูมือโบกยกมือเรียกกันได้เลยครับเด้อแตงโม
สดอย่างเดียวเลยครับ สดที่หาเจอจังสิแล้ว
มื้อนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับ
นี่ก็สำหรับ ถิ่นฐานมาเกิดของเฮาก็ขอฝากพี่น้องว่า ถ้ามีโอกาสก็มากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ ก็ ผมอยู่ได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องหรือว่าถิ่นฐานมาเกิดของเฮากันพ่อแม่พี่น้องบ่ลืมหรือว่าบ่เกลียดบ่ชังก็ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม